ผมพูดนิดนึงจากโหวตกันนะ
ฮะ
ผมว่าพลเอกณัฐพลคือตัวแทนและต้นทางของความล้มเหลวของปัญหากัมพูชา
โอ้อาจารย์มองอย่างนั้นเหรอฮะ
ในรัฐบาลแพทองธาร เพราะอะไรครับเพราะหนึ่งความล้มเหลวชิ้นแรกคือการพารองนายกภูมิธรรมและรัฐมนตรีกลาโหมภูมิธรรมเนี่ยไปพบรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาที่สระแก้ว
อืมครับ
เป็นการเดินเกมที่ต้องบอกว่าอ่อนหัดมาก นะครับเพราะเราไม่ได้อะไรแล้วไปแล้วย้อนกลับไปดูภาพนะครับถ้าท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูภาพ ภาพนั้นบ่งชัดว่าเราเสียหายไม่ได้ตอบผลตอบแทน สอง สบทก.ตกลงคือศูนย์แถลงข่าวรายวันใช่ไหมถ้าสบทก.เป็นศูนย์แถลงข่าวรายวันไม่ต้องตั้งสองคนซึ่งผมคิดว่าเก่งนะครับคือพลเรือตรีสุรสันต์กับ ท่านรองอธิบดีสารนิเทศเป็นคนเก่งทั้งคู่
ครับ ฮะ
ถ้าต้องแถลงข่าวรายวันอย่างเนี้ยผมว่าตั้งใครก็ได้ แล้วยังไปหาทางไปตั้งคุณปนัดดาซึ่งเหมือนกับไปดึงคุณปนัดดามาแล้วก็สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับประเด็นถัดมาผมคิดว่าการเจรจา28 กรกฎาคมกับ7 สิงหาเป็นเพียงภาพลวงตาของความสำเร็จเพราะเราไม่ได้อะไรที่เป็นผลประโยชน์กับฝ่ายไทยและผลจากการหยุดยิงในวันนั้นต้องยอมรับนะครับเราเข้าสู่กับดักของความเสียเปรียบ